ไม่ไหว ไม่ไหว เอ๋พรทิพย์เรียกน้ำย่อยนุ่งบิกินี่ เผ็ดฉ่าพริกล้านเม็ด เรียกว่าช่วงนี้คนในวงการบันเทิง ต่างแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนกัน และที่ยอดฮิตคงจะหนีไม่พ้นทะเลแสนงาม เช่นเดียวกับนักแสดงสาวนางร้ายหน้าสวย เอ๋พรทิพย์ ที่ได้ยกครอบครัวไปเที่ยวรับลมทะเลชิคๆ แน่นอนเจ้าตัวไปทะเลทั้งที สาวเอ๋ก็ไม่พลาดออกมาปล่อยเรียกน้ำย่อยหนุ่มๆ โดยมาในลุคชุดว่ายน้ำบิกินี่สุดเผ็ด อวดอึมเป็นล่อง หน้าท้องแบนราบ เอวเอส สัดส่วนบอดี้สุดดาส ผิวขาวออร่ากระแทกตา มาพร้อมท่าโพสสุดเซ็กซี่ เพิ่มดีกรีความเท่ด้วยการใส่แว่นกันแดด บอกได้คำเดียวเลยจ้า ว่าเผ็ดระดับพริกล้านเม็ด แหม่แหม่แหม่ออกมาปล่อยความแซ่บแบบนี้ สามีอย่างหนุ่มปอณัฐวุฒิจะรีบมารีทัชรูปนี้ไหมนะ